ระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ที่สถานศึกษาแห่งนี้ มีความประทับใจในด้านของการบริหารจัดการที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ตลอดจนทีมบริหารทั้ง 4 กลุ่มงาน ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ คุณครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นสถานศึกษาที่สร้าง เสริม ซ่อม และให้โอกาสกับผู้เรียนอย่างแท้จริงค่ะ
โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์เป็นโรงเรียนที่มีวัฒนธรรมคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นสิ่งที่โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ดำเนินการโดยมีรูปแบบคณะกรรมการ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา และร่วมชื่นชมยินดี ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ให้มีพัฒนาการในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ สิ่งเหล่านี้นับว่าเป็นวิถีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสถานศึกษาอื่น ได้นำไปปฏิบัติในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีศักยภาพ และเป็นที่ยอมรับอย่างดียิ่งค่ะ
จากการที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาในงานด้านวิชาการ All Our Dreams Come True Make Ourselves by You นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ทุกคน ให้ความร่วมมือในการพัฒนาทุกคนพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริม เราพัฒนาในรูปแบบของคณะกรรมการ มีเครือข่ายทางการศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนทุกคน
ตลอดระยะเวลานะครับที่อยู่โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์นะครับก็ได้ร่วมมือนะครับกับคณะผู้บริหารคณะครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับ ในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนนะครับเพื่อที่จะมุ่งพัฒนาผู้เรียนนะครับให้มีความรู้และก็มีความสนใจนะครับในห้องเรียนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้าน AI นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ ด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดำเนินควบคู่ไปด้วยนะครับ นักเรียนดีนะครับเราก็ต้องเป็นคนเก่งนะครับ
ถือว่าเป็นองค์กรที่ สร้างโอกาสให้กับเด็กๆนักเรียน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกๆนักเรียนของโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์เป็น เด็กๆที่มี คุณภาพแต่ว่าขาดโอกาสนะครับ ดังนั้นในส่วนของโรงเรียนก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ส่งเสริมให้เด็กๆได้มีโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองนะครับ จะถือว่าเป็นองค์กรที่มีความรักความผูกพันนะครับทำงานร่วมกันด้วย จิตอาสานะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์นะครับ ก็ถือว่าผมเองได้ทำงานร่วมมือนะครับในส่วนของการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีโอกาสได้รับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะก็ได้รับความเมตตาจากโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ได้รับความร่วมมือจากคณะคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ จนทำให้ผมมีความก้าวหน้าในส่วนของวิชาชีพนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ได้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ดิฉันได้รับสิ่งดีๆและโอกาสมากมายทั้งด้านวิชาการ กิจกรรม โดยมีคณะผู้บริหารและคุณครูทุกท่านต่างให้การสนับสนุน และส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนอย่างเต็มที่ ประสบการณ์ที่ได้รับจากโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์จึงเป็นรากฐานสำคัญในการหล่อหลอมให้ดิฉันเติบโต มีความมั่นใจ และพร้อมก้าวสู่เส้นทางอนาคตด้วยความภาคภูมิใจค่ะ
ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียว เมืองเซี่ยเหมินที่ประเทศจีนค่ะ จากที่ดิฉันเคยเรียนที่โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ก็ได้รับโอกาสสิ่งดีๆมากมายจากคุณครู ผู้บริหารให้โอกาสส่งเสริมวิชาการกิจกรรมต่างๆเลยค่ะทำให้ดิฉันนะคะ ได้มีประสบการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวงโปงลางโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ดิฉันก็ได้รับตำแหน่งทำหน้าที่เป็นนายไหของวงค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ได้มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งในสภาของโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ只要有决心、有目标和努力，每个人都能成功。
การเป็นตัวแทนโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมแข่งขันทักษะต่างๆ ซึ่งทักษะที่หนูไปแข่งขันก็จะมีทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ หุ่นยนต์ coding robot อื่นๆ อีกมากมายเลย ซึ่งหนูเริ่มทำเนี่ยตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หนูได้รวบรวมผลงานต่างๆ เหล่านี้ เข้ามายื่นในมหาวิทยาลัยขอนแก่น และหนูก็ได้รับคัดเลือก ผ่านเข้ามาในโครงการผู้มีศักยภาพสูงของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งก็รับแค่ 4 คน ซึ่งหนูก็เป็น1ใน 4 หนูก็อยากจะขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้หนูมีทุกวันนี้เลยนะคะ ก็คือโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ถ้าไม่มีโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ก็คงไม่มีหนูในวันนี้ แล้วก็มีผู้บริหารที่ให้การสนับสนุนคุณครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาในการแข่งขันต่างๆ หนูก็มาจากคนที่ไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ว่าหนูมีความพยายามบวกกับแรงผลักดัน แล้วก็มีได้รับการสนับสนุนที่ดีจากโรงเรียน รางวัลก็คือผลพลอยได้ เพราะว่าสิ่งที่หนูได้จริงๆ ก็คือทักษะแล้วก็ความรู้ที่ติดตัวหนูทำให้เป็นหนูนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ในทุกวันนี้ หนูจบจากโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์มาแล้ว แต่ว่าท่านคณะครูก็ยังติดตามถามข่าวสาร แล้วก็ให้คำปรึกษากับหนูอยู่เสมอค่ะ
It's me. My name is Minh Hương, and you can call me Kulap. It's my Thai name. The internship trip to Muang Kalasin School was an amazing and meaningful experience. Well, I would like to express my deepest gratitude to Kalasin University and Muang Kalasin School for giving us this valuable opportunity. I was able to learn a lot of practical experience and new teaching methods. I also appreciate to support the companionship, all the support and kindness. This trip became not only a professional internship, but also a heartwarming cultural exchange. I will forever be grateful for everything and for all the people who made this experience so special for us.
So honestly, I want to say that the school gave me a warm environment and many activities that I can gain a lot of knowledge and experience. So both the teachers and students were so kind, nice, and very supportive. So I learned so much about teaching, classroom management, and working in a new environment. So it was a special experience that helped me grow, and I'm truly thankful for the time I spent there. Thank you.
Hey, I just want to take a moment to share a few memories from that special time. That internship was truly a meaningful chapter in my life.
I was not only given the chance to experience a new educational environment, but also welcomed with warmth and kindness from so many people. Thank you for always supporting me, guiding me, and giving me the opportunity to learn so many new and valuable things, from teaching in the classroom to joining school events and even going on school trip to another province. Every moment was special and unforgettable.